ทดสอบเตาจุดถ่านในเวลากลางคืนให้ชมครับว่าสามารถดันความร้อนได้สูงประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดพัดลมอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ นะ ห้าจุดสี่สาม ประมาณนี้นะครับ มันสามารถเบาได้นะเบาได้ นะเบาได้ครับ สี่จุดสาม ก็ให้ความร้อนพอได้ครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการจุดเตานะครับ โดยใช้ทิชชู่ว่าจุดยังไงนะครับ ให้มันอยู่เป็นเชื้อไฟได้นานๆนะครับ ปกติเนี่ยเราก็จะใช้เป็นทิชชู่แผ่นเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเนี่ย เวลามันจุดหรือว่ามันโดนน้ำมันไม่ทั่วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นขี้เถ้านะครับ หรือว่ากลายเป็นที่มันไหม้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นขี้เถ้า ไวเกินไปนะครับ เราต้องการให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะกลายเป็นขี้เถ้าเนี่ย วันนี้ผมก็เลยมีเทคนิคดีๆนะครับ มาให้ดูกัน อันนี้เป็นทิชชู่เปล่าๆนะครับ ยังไม่ได้ไปจุ่มน้ำมันอะไรเลยนะครับ วิธีการของผมก็คือนะครับจุ่มลงไปในน้ำมันนะที่เรามีนี่แหละนะจุ่มลงไปแบบนี้นะครับ นะเรายังไม่ใส่เลยนะครับ เราห่อก่อนนะห่อไปก่อนหนึ่งชั้น นะครับนี่ครับเราขยำเป็นตุ้มๆแบบนี้ แล้วก็ชั้นที่สองนะครับ จุ่มไปสองชั้นแล้วนะเราจะทำแบบนี้นะประมาณสองก้อนนะสองก้อนนะ นี่ครับ อันนี้เป็นแผ่นที่สามนะครับ จุ่มลงไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทิ้งลงไปนะครับ ทิ้งลงไปในตัวเตา อ่ะอันนี้ หนึ่งแผ่นนะครับ นะผมจุ่มให้ดู จุ่มลงไปให้ทั่วนะ ประมาณนี้ นะให้พ้นมือแล้วก็ ห่อ ห่อ ห่อลงแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ยแล้วก็จุ่ม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ไฟแช็กเนี่ย จุด จุดไฟ สำหรับในกรณีนี้เป็นเตาจุดถ่านนะครับ เตาจุดถ่าน เตาจุดถ่าน ผมก็จะต่อพัดลมไว้นะปกติเลย แล้วก็ เปิดน้ำมันลงไปก้นภาชนะ หรือว่าก้นห้องเผาไหม้เล็กน้อยนะครับ แล้วผมก็จะทิ้งลงไป เอาละ ทิ้งแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นก้อนเชื้อไฟนะครับ น้ำมันมันก็จะซึมซับนะอยู่ที่ก้อนทิชชู่นะได้เป็นอย่างดีแล้วก็ระยะเวลานานนะครับ เราจะสังเกตนะครับโดยการให้น้ำมันนะครับ มันร้อนก็โดยสังเกตจากรอบๆตัวเตานะครับ มันจะขึ้นเป็นเม็ดฟองอากาศนะ เม็ดฟองอากาศ เล็กๆ โอเคนะฮะวันนี้มีเด็กน้อยมาเชียร์ด้วย สมมุติว่าเราจะจุดเตานะครับ จุดเตาสำหรับ เผาถ่านด้วยน้ำมันเนี่ย ก็ต้องจุดในห้องเผาไหม้ให้ร้อนก่อนนะครับ จุดเตาในห้องเผาไหม้ให้มันร้อนซะก่อน ก่อนที่จะเราใส่ไปใต้เตาเนี่ย เพราะว่าเวลาถ้าสมมุติว่าเราไปจุดแบบนี้เลยเนี่ย แล้ว เอาไปใส่เลยนะครับ มันมีโอกาสที่จะดับสูง มันมีโอกาสที่จะดับสูง อันนี้เดี๋ยวผมก็จะใช้เหล็กนะครับ เขี่ย ให้ก้อนทิชชู่เนี่ยมันทั่วตัวเตา อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของเตานะ เพื่อให้น้ำมันมันร้อนเร็วยิ่งขึ้น เราจะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับห้องเผาไหม้นะครับ สมมุติว่าห้องเผาไหม้เล็กขนาด ห้า นิ้วที่ผมทำเนี่ย ก็ใช้ประมาณสักสองก้อนนะ ก็เอาอยู่แล้ว แต่ถ้าห้องเผาไหม้ใหญ่ ห้องเผาไหม้มันใหญ่หน่อยนะ สัก แปด นิ้วนะ ก็เพิ่มนะสัก สี่ จุดนะครับ หรือว่า สาม จุดก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปการจุดไฟเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ถ้าอยากได้วิธีการทำนะครับ เตาแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานในการจุดถ่านเนี่ย หรือว่าเอาไปพวกนึ่งนะ นึ่งเห็ดก็ดีนะ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ผมได้ทำวิธีเต็มๆไว้แล้ว การเดินน้ำมันของผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ในลักษณะของสายน้ำเกลือนะ สายสายน้ำเกลือ ก็คือต่อจากนะครับ ผมจะมีกระป๋องน้ำมันเก่าอยู่แล้วเนี่ย ก็ต่อสายยางเข้ามานะครับ แล้วก็มาเสียบสายนะ เสียบสายแบบนี้นะครับ นี่อ่ะ เดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งลงไปเห็นไหมครับ ก็จะกระจายขยายให้มันทั่วๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีน้ำมันที่ เอ่อ เราเติมไปตอนแรกนะครับ อยู่หน่อยนึง ประมาณนี้ครับ สำหรับจุดถ่านเนี่ย มันน่าจะใช้น้ำมันค่อนข้างที่จะ อ่า อาจจะเยอะหน่อยนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนี้ก็น่าตีไปเบื้องต้นน่าจะอยู่ประมาณ สาม ลิตรขึ้นนะครับ สาม ลิตรขึ้น ขึ้นอยู่กับปริมาณไฟนะ ขึ้นอยู่กับปริมาณไฟที่เราต้องการนะ มันอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เห็นว่าการจุดเนี่ยมันเป็นอย่างไร อ่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆเริ่มเปิดพัดลมเข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเติมอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนเนี่ย อันนี้ท่ออากาศนะครับ มันเข้าตรงกึ่งกลางใช่ไหมครับ เมื่อไฟมันลุกแล้วเนี่ย มันก็จะม้วนนะครับ มาชนกับฝา เอ่อ ผนังฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะเกิดเป็นไฟวนเหมือนกันนะครับ ไฟวนเข้าตรงกลางนะ ทั้งสองฝั่ง อ่า อันนี้เราก็จะต้องรอให้น้ำมันมันร้อนเสียก่อนนะครับ ก่อนที่จะดันเข้าไปใต้เตา นี่ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนนะ แต่ว่ายังไม่สูงนะ ความร้อนยังไม่สูงมาก ตั้งกล้องไว้ประมาณนี้นะ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ถ้าอยากให้เตาน้ำมันของเรานั้น น้ำมันในห้องเผาไหม้นะครับ ลุกไวยิ่งขึ้น ก็คือเราจะผสมพวกน้ำมันแก๊สโซฮอล์หรือว่าเบนซินดีเซลอะไรต่างๆก็ได้นะครับ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ สมมุติว่าเราใช้น้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่องหนึ่งส่วน น้ำมันเบนซินหนึ่งส่วนนะครับ หรืออาจจะกลัวว่ามันอาจจะสิ้นเปลืองเกินไปก็อาจจะเป็นสองต่อหนึ่ง น้ำมันเครื่องสองส่วน แล้วก็น้ำมันดีเซลหรือว่าเบนซินหนึ่งส่วน แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็เปิดเข้ามาจุดในตอนแรกก่อนนะครับ เมื่อไฟลุกที่น้ำมันดีแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องล้วนๆ หรือว่าน้ำมันพืชล้วนๆ น้ำมันที่เรามีครับ อ่า ก็ช่วยในการติดไฟให้เร็วยิ่งขึ้น ส่วนในคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ ไม่ได้ผสมอะไรเลย ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเพียวๆ น้ำมันเครื่องเพียวๆ มันก็ใช้เวลาสักครู่นะครับ สักครู่หนึ่งนี่ครับ ถ้าเราใช้เป็นทิชชู่แผ่นเดียวเนี่ย มันเวลาเราเปิดไฟแบบนี้นะครับ เมื่อมันเผาไหม้หรือว่าน้ำมันมันแห้งจากทิชชู่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะดับนะครับ เมื่อเวลาเรา น้ำมันมันยังไม่ร้อนเนี่ย มันก็จะดับไป แต่ถ้าเราปั้นเป็นก้อนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะเกาะตัวกันดี แล้วมันก็จะดูดในลักษณะของไส้ตะเกียงนะครับ เวลามันดูดน้ำมันขึ้นมา มันก็จะมีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ที่ก้อนทิชชู่อยู่ตลอดนะ ถึงข้างนอกมันจะเผาไหม้ แต่ข้างในมันยังมีความชุ่มชื้นของน้ำมันอยู่นะครับ ก็มีความติดไฟได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เริ่มสังเกตตอนนี้ก็เริ่มมีฟองอากาศขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ขึ้นเป็นเม็ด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 เหมือนในลักษณะของน้ำเดือด แต่ยังไม่มากจนเกินไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอ่อ เมื่อมันจุดได้ที่แล้วนะครับ เราก็เติมอากาศเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งไฟให้มันแรงมากนะครับ หลักการของมันก็คือนะครับ เมื่อเราเติมอากาศเข้ามานะครับ อากาศเนี่ยมันจะวิ่งมาชนกับผนังฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะม้วนไฟนะครับ กลับไปทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ดันขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนลักษณะของ เอ่อ วนนะครับ เหมือนครีบหางปลา เหมือนตอนที่ปลามันขึ้นมานะครับ แล้วก็หางมันจะ วักน้ำนะครับ นี่ครับ เปิดพัดลมเบาๆนะครับ ไม่ต้องใช้พัดลมตัวใหญ่หรือไม่ต้องใช้ พัดลมที่มันแรงมากนะครับ แค่นี้ก็น่าจะให้ความร้อนได้พอสมควรนะครับ ผมลองเปิดแรงๆให้ดูนะ